สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็มีรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ จะถอด ตู้แอร์ครับถอดถอดตู้แอร์ ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็หน้าปัดไม่มีอะไรโชว์ครับ รถคันนี้วิ่งไปแสนสองแสนกว่าแล้ว ตัวพวงมาลัยนี่ก็เริ่มถลอกปอกเปิกแล้วครับ นะครับพวงมาลัยก็เริ่มถลอกปอกเปิกแล้ว อันนี้ยกหน้าปัดขึ้นมาวางตรงนี้แล้วครับ นี่ เออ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  ถอดตัวแอร์ไปแล้วครับ Honda CX ไฟ อันนี้คือสภาพคอยล์เย็นนะคือคือด้านออกนะครับ ด้านออกก็ ประมาณนี้ดูด้านเข้า จะถอดแล้วครับ เย็นออกมาแล้วครับเห็นไหม ออกมาแล้วครับคอยล์เย็น โอ้ ดึงไป โอ้โห ครับคอยล์เย็น โอ้ คอยล์เย็น ครับคอยล์เย็นก็เริ่มผุแล้ว ครับคอยล์เย็นก็เริ่มผุแล้ว อันนี้ครับ เป็นวุ้นครับเป็นวุ้น เป็นวุ้น ทันเมือกเลยหนักอึ้งเลย มีสภาพคอยเย็นเริ่มจะ ผุแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนคอยเย็นใหม่นะครับ คอยเย็นใหม่เพราะคอยเย็นเก่าไม่ไหวแล้ว นี่ใส่ตู้แอร์เข้าไปแล้วครับใส่ตู้แอร์เข้าไปแล้วจะยกคอนโซลใส่แล้วนี่จะยกคอนโซลแล้วก็ใส่เข้าแล้ว ยกไปดู ไปยกไป ตัวเองไม่ได้ข้างๆนะ มาทางนี้ตรงนี้ มันจะมีเหล็กมันอยู่ แต่เป็นล็อกก็เออโอเค ตอนนี้ก็เติมยานะครับ CX ไฟ โอเคตอนนี้เติมยาได้ เรียบร้อยครับเติมยาเรียบร้อยแล้ว แอร์ตัดไปแล้ว แอร์ตัดไปแล้ว ทำงาน โอเคแอร์ตัดไปแล้วนะครับจะดูความเย็นได้เท่าไหร่ ดูความเย็นที่ได้เท่าไหร่ เราดูลงหกองศาแล้วหก หกองศาแล้ว หกจุดเจ็ด ยี่แปด อาจจะแย่ไม่ดีก็ได้ครับแย่ไม่ดีอาจเย็นไม่ดีก็ได้ ได้หกองศา หกจุดหกองศา หกจุดหกองศา โอเค เจ็ดจุดสาม หกจุดหก Low pressure อยู่ที่สามสิบ High pressure อยู่ที่สองร้อย ถือว่าโอเคครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เออ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ดีดี โอเคนะครับ หกองศาตัดที่หกองศา